เกิดมาก็ทำแต่ซาลาเปาแหละครับ ร้านผมนี่ชื่อร้านเตียท่งเซ้งอยู่ตอกชัยภูมินี่มา100 ปีได้แล้วครับ ผมชื่อวิเชียรสุกมลสันติพรครับ ชื่อภาษาจีนชื่อเซ็งที่บ้านเนี่ยทำซาลาเปามาตั้งแต่คุณทวดมาจากเมืองจีนนะครับ ผมก็เป็นรุ่นที่4ละ 3-4 ปีก่อนหลานชายฮะเขาติดต่อมาว่าจะทำซาลาเปาขายออนไลน์ ซาลาเปาแป้งเหลืองเนี่ยถ้าคุณใส่สีเหลืองมันมีแต่สี แต่ถ้าคุณใส่มันคุณจะได้รสสัมผัสของมันกับกลิ่นของมัน ความหวานของมันเนี่ย ก็จะอยู่ในเนื้อแป้ง มันก็ทำให้แป้งไม่หยาบเนียนขึ้น ตัวแป้งเนี่ยปู่ย่าตายายมาทำยังไงแล้วก็ทำอย่างนั้น บางอย่างที่มันไม่มีแล้วจากสมัยโบราณเราก็พยายามดัดแปลงมา เมื่อก่อนนี่ เวลามันนวดเนี่ยมันก็ติดๆกันเลยอ่ะ เนี่ย5 คน 6 คนใช้นวดมืออย่างเดียว ไส้ถั่วเนี่ยมันยืนพื้นของที่ร้านฮะเพราะว่าที่ร้านแต่ก่อนทำเจเยอะถั่วกวนเนี่ยเราใช้ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกมาบดแล้วก็มาร่อนอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาไปกวนกับน้ำตาลทราย กับน้ำมัน ซาลาเปาแต้จิ๋วไส้หมูเนี่ยมันก็จะต่างกับชาวบ้านเขาไส้หมูก็จะมีมันแก้วฮะของคนแต้จิ๋วต้องปนมันแก้วแล้วก็จะมีพวกต้นหอมกระเทียมอย่างเงี้ยครับสมัยก่อนก็มีไข่ต้มนี่มันจะก้อนใหญ่ฮะแล้วมันจะเปลืองที่ห่อส่วนมากเขาจะนิยมไข่เค็มมากกว่า สมัยก่อนเด็กๆเนี่ย คุณแม่เขาจะบอกว่าไอ้ไส้เค็มเนี่ยมันต้องใช้เชื้อเก่าเยอะๆเชื้อเก่าคือเชื้อที่หมักไว้นานมันฟูแล้วเนี่ยจีบอะไรเนี่ยมันก็จะอยู่ทนสวยหน่อย หมูสับเนี่ยเราจะจีบมันเป็นสัญลักษณ์ว่าอันนี้เป็นไส้หมูถ้ายังกลมเนี่ย มันจะเป็นไส้หวานหมด ซาลาเปากลมเนี่ยมันพักนานไม่ได้ เพราะมันฟูเกินไปเนี่ยมันเป็นนึ่งแล้วเนี่ยมันจะยุบ ตั้งแต่ทวดเขามาอยู่ตรงนี้ก็สร้างเตามาเลยประมาณสัก90 ปีได้แล้วฮะเดี๋ยวนี้เตาฟืนเขาห้ามใช้ในเมืองก็เก็บไว้ครึ่งหนึ่ง ใช้แก๊สครึ่งหนึ่ง <laughs>
ในซาลาเปาลูกเล็กๆไม่ใช่มีแค่ รสชาติไม่ได้มีแค่แบบรูปลักษณ์มันมีเรื่องราวแล้วก็มีองค์ความรู้ต่างๆแล้วก็มีเรื่องของไอเดียของคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ผ่านมาแบบ100กว่าปี
ผมคิดว่าผมทำตั้งแต่เด็กจนอายุ50กว่าแล้วเนี่ยจะ10ล้านลูกแล้วมั้งเนี่ย แต่ตังค์ไม่ถึง10ล้านนะเนี่ย
ต้องแบบย้อนไปประมาณแบบโอ้ ประมาณ3ปีที่แล้วได้ต้องขอบคุณอากูที่เปิดรับฟังและมาคุยกันณวันนั้นแล้วก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยต่อสู้ด้วยกันมาคุยด้วยกันเยอะแล้วก็พยายามปรับเข้าหากันจนได้มาเป็นกู่หลงเปาซาลาเปาโบราณณวันนี้